อือหือ แข็งเลยจ้ะโอ้ย แข็งเป็นก้อนเลย
เอา
อันนี้นะเอานี่ตักไอติม เอานี่ตักเอานี่ตักไอติมค่ะ
มัน
ทำเป็นไอติมอันนี้
มันให้ อุนาย ไอติม
ขายไอติมเหรอคะ
มันนี่นะ
อ๋อไอติมสลินดา
จี จีกิน
สีกรืนภาษาไทยเรียกว่าสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวเก่งมาก
นี่มันตัวใหญ่ กูนี่
โอ้ชนีมันตัวใหญ่เหรอคะอ๋อ อ๋อ snowman ตัวใหญ่ และเดี๋ยววันนี้เราจะขับรถไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ ไปซื้อของประจำสัปดาห์เนาะไปถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่เยอรมนีเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็ ยังมี snow แต่ว่าก็เริ่มละลายไปเยอะแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตกใหม่อีกเห็นพยากรณ์อากาศบอก เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ หิมะเราจะไปกันยังไงเนี่ย อายุต้องทำยังไง อ๋อ ทำอย่างนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวสามีจะเอาพวกขวดแก้วนะคะ ที่เยอรมนีเนี่ยเขาจะมีที่ ทิ้งขวดแก้วเป็นจุดๆนะคะ เราอยู่ใกล้ตรงไหนเราก็ต้องออกไปทิ้งเอง นี่ อันนี้จะเป็นที่ ทิ้งพวกขวดแก้วที่เราใช้เสร็จแล้ว แล้วก็ เสื้อผ้าด้วยนะคะ ถ้าใครมีเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว ก็เอามาใส่ในตู้นี้ เหมือนเป็นการบริจาค หรือจะเอาไปรีไซเคิล
ตอนนี้เราจะไป ทิ้ง ขวดแล้วก็ทิ้งไม่ได้ทิ้งแต่แบบ แบบให้ ให้เอ่อเสื้อผ้า Deutsches Rotes Ehrenamt มีเสื้อผ้า ที่ผมใส่ไม่ได้แล้ว ผมก็เลยให้องค์กร ที่เยอรมนีมันมีระบบอย่างนี้ โอเค สักครู่ต้องใส่ก่อน จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ปิดใส่ จริงๆ ปกติจะลนเองแต่ว่าตอนนี้มันไม่ลงไม่รู้ใช่ไหม โอเค แล้วก็ ทำต่อทิ้งขวด นี้มี Grün Glas ก็คือขวด ที่เป็นสีเขียว แล้วก็ Weiß Glas เป็นขวดที่ไม่มีสี แล้วก็ Braun Glas เป็นขวดสีน้ำตาล ทำไมต้องแยกเพราะว่า ขวดสีขาว กับ ขวดเอ่อจริงๆ ขวดสีขาวกับ ขวดสีเขียวเอ่อรีไซเคิล ร่วมกันไม่ได้ มันเป็นเป็นเรื่อง เรื่องเคมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า รีไซเคิลกันไม่ได้ แต่ว่าจริงๆแล้ว brown glass กับ green glass เนอะสีเขียวกับสีน้ำตาล สามารถรีไซเคิลกันได้ แต่ว่าที่เยอรมนีเขายังแยกอยู่ อาจจะเป็น วัฒนธรรมเก่าที่ทำอย่างนี้มานานแล้วก็เลยยังไม่เปลี่ยน แต่จริง ๆ แล้วสามารถ รวมกันได้ตาม ความเข้าใจของผมครับ โอเค นั้นเดี๋ยวผมใส่ ที่เป็น สักแค่นี้ อันนี้สีอะไรสีน้ำตาลครับ ก็เลยแค่นี้ครับ แล้วก็ นี้สีอะไร ไม่เคยเห็นไม่เคยชัด เป็นขวดไวน์ ขวดไวน์ต้องสี สีเขียวตลอดเนาะโอเค ผมต้องทำต่อใช้สองมือจะเร็วกว่า นั้นคุยกันรอบหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราแล้วนะคะ นี่เป็น ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เราจะมากันในวันนี้นะคะ แล้วก็มีวิว นี่วิว นี่รถเข็น ที่เยอรมนีก็จะมีที่สำหรับวาง สำหรับ baby ให้เลย ช้อปปิ้งได้สะดวกไม่ต้องเอารถเข็นมา
อันคนนี้นะอันนี้คือ อันนี้คือเนี่ยเหรอ
ครับผม ถ้ามีอย่างนี้ก็คือคืนแล้วก็ยี่สิบห้าเซนต์
คืนได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เงินคืนทั้งหมดกี่บาท โอ้โห อันนี้มีวีแกนเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห
ไข่ดูดีไข่มีด้วยไข่สำหรับอีสเตอร์ คนเอาดูหน่อยมีไข่สำหรับอีสเตอร์ด้วย
ใช่ นี่เป็นเทศกาลอีสเตอร์ก็เลยมีไข่ อันนี้น่าลองมากเลยอ่ะ เหมือนสเต็กเลย ไม่รู้จะอร่อยเปล่า แต่ราคาแอบแรงอยู่นะคะ เกือบห้ายูโรเลย เห็นอันนี้แล้วน่าไปทำแกงส้มมากเลยนะคะ เหมือนน้ำเต้า
อันนี้เอาสองอันเลยไอ้ชอบกิน
เครื่องทำน้ำส้ม อยากกินน้ำส้มไหม
นั่นอันนี้แหละ
อืม เอาไปทำน้ำส้ม อืม
อันหนึ่งหรือสองอัน
อันเดียวพอ เอ้ยมีแตงโม น้ำผลไม้ที่นี่คืออร่อยทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีให้เลือกเยอะมาก เขาจะทำกันสดๆเลย คนเยอรมันกักตุนแป้งนะคะ แป้งหมดเลยค่ะ น้ำมันสำหรับทอดก็หมดนะคะ เหลือแต่พวกน้ำมันมะกอก โอ้โห เกลี้ยงเชลฟ์ค่ะ นี่นะคะ ซูเปอร์เยอรมันก็มีอาหารจากไทยมาแล้วด้วย พวกผลิตภัณฑ์จากไทย อุดหนุน รสนี้สองรสนี้เป็นสองรสที่เราชอบกินประจำ ก็อันนี้เส้นมาม่า อยากได้อันนี้นะคะ แต่ดูราคา ประมาณ ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบกว่าบาท ยางรัดผมธรรมดาอันนี้นะคะ ราคา ร้อยหนึ่งนะคะ ห่อนี้ร้อยหนึ่ง
มามาได้มามาได้ มามาได้
อันนั้นที่ติดผมลูก อันนี้สองร้อยกว่าบาท
เอาอันนี้
เอาอะไรมันแพง อันนี้ร้อยหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ย ที่ไทยขายกี่บาท เนี่ย ร้อยหนึ่ง ไปช้อปปิ้งทีคือไปสองคันนะคะ มีคันของ แม่นะคะ แล้วก็คันของพ่อ พ่อก็จะซื้อพวกทิชชู่ เครื่องทำความสะอาดต่างๆ แล้วก็ของที่เขาชอบนะ
อันนี้กินกับซูชิอร่อย
ไปสอง อันนี้ของโปรดบ้านเราเลย นี่ช้อปปิ้งแบบไม่มีถุง
อืม
ช้อปปิ้งแบบที่นี่เขาไม่ให้ถุงก็เลยต้องจัดการเอง
อ๋อ
นี่นะคะช้อปปิ้งมาแล้วสองคัน แต่ไม่มีถุงเดี๋ยวต้องใส่
นี่ tomato for
เบอร์เกอร์เนาะ
ใช่ ทุกคนสวัสดี อันนี้ tomato สำหรับเบอร์เกอร์ tomato แปลกๆ
Tomato อันนี้อร่อย หวาน
อันนี้ก็สำหรับเบอร์เกอร์ Röstzwiebeln
มีแล้ว อ้าว
อันนี้สองรอบละกัน
แล้วเราก็กำลังกลับบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นของที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ เดี๋ยว จะเอาต้องเอาไปเก็บแล้วก็ใส่ตู้เย็นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่นะคะ พวกเนื้อสัตว์นะคะ ที่ไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็จะมาเปลี่ยนใส่ถุงแช่แข็งอันนี้นะคะ ตัวถุงเนี้ยเวลาเราแช่พวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ ความความเย็นนะคะ มันก็จะไม่ทำร้ายพวกเนื้อนะคะ เนื้อก็จะยังสดอร่อยอยู่ อันนี้ก็จะใช้ประจำเลย แบบนี้ใครอยู่เยอรมันลองซื้อดูนะคะ จะแยกพวกของสดนะคะ ผักผลไม้แล้วก็ล้างเก็บเข้าตู้เย็นให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มีอะไรมาให้ดูกันนะคะ ติดตามชีวิตการอยู่ในเยอรมนีนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ใครชอบก็กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย